PlayStation 5 Pro ริอาจเปรียบเทียบกับ PC Master Race สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ค่อนข้างที่จะมีความร้อนระอุนะครับเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรากันหน่อยนะครับก็เรียกว่าใครที่เห็นตัวมีมนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสักวัน2วันที่ผ่านมาผมเองก็เห็นแวบๆแล้วนะครับแต่ก็มองว่ามันคือสีสันของในวงการวิดีโอเกมนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้โอ้โหเราเองไม่สามารถที่จะไป control หรือว่าควบคุมอารมณ์ของแต่ละคนได้บางคนก็ปี๊ดเลยนะครับโอ้โหเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้มันไม่ได้นะครับหรือว่าต่างคนก็ต่างงัดข้อดีข้อเด่นต่างๆออกมาพูดคุยกันนะครับซึ่งสิ่งนี้มันก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการเอาเข้ามาแลกเปลี่ยนถกเถียงกันอะไรแบบนี้นะครับผมเองไม่ได้มองว่ามันเป็นการสร้างความแตกแยกกันแต่อย่างใดนะครับเพราะผมเองนั้นอยู่ในวงการวิดีโอเกมแล้วก็ทำเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้พบเจอพี่น้องเกมเมอร์นะครับหลากหลายช่วงอายุหลากหลายระบบของการเล่นเกมหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอมาเจอกันจริงๆนะครับไอสิ่งที่แบบโอ้โหพูดกันแบบหลังไมค์บนโลกโซเชียลแบบกะแบบจะฆ่ากันให้ได้นะครับแบบเหมือนกับแบบ อะไรอ่ะจะเอากันให้ตายเลยนะแบบ เหยียบกันให้มิดประมาณนั้นนะครับแต่พอมาเจอกันจริงๆโอ้โห เฮ้ยเล่นเกมบนตัวไหนอ่ะโอ้โหแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้นะครับเรียกว่าคุยกันแบบถูกคอในแบบฉบับของเกมเมอร์กันเลยทีเดียวนะครับโลกของความเป็นจริงกับโลกโซเชียลไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆลอง weight กันนะครับในเรื่องของตัวน้ำหนักกับสิ่งที่คนเข้ามาแสดงความเห็นกับตัวมีมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราใช่ไหมครับกับตัว PlayStation 5 Pro ที่เอามาเปรียบเทียบกับในแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสัดส่วนที่ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นตัวข้อสรุปหรือว่ามาการันตีได้ว่าทุกคนนั้นมีมุมมองในลักษณะแบบนั้นเหมือนกันทุกคนนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเกมเมอร์ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง PC หรือว่าจะเป็นทางฝั่งคอนโซลในประเทศไทยของเราเองนะครับมีจำนวนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถ้าหากเพื่อนๆลองมาดูในตัวคอมเมนต์หรือว่าความเคลื่อนไหวนะครับที่มันเกิดขึ้น ในบนตัวโพสต์นั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสัดส่วนที่ไม่ได้เป็นสัดส่วนของเหล่าเกมเมอร์ทั้งหมดมันยังมีเกมเมอร์บางส่วนหรือว่ากลุ่มมากนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็เรียกว่าขอดูแบบอยู่ห่างๆหรือบางคนก็มองว่ามันคือสีสันของวงการวิดีโอเกมที่ทุกคนสามารถที่จะมี การแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้กันปกติอยู่แล้วนะครับและการที่จะเอามาเปรียบเทียบกับ PlayStation 5 Pro กับในทางฝั่ง PC แบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแค่เฉพาะในประเทศไทยของเรานะครับมันเกิดขึ้นกันทั่วโลกนะครับเพราะผมเองก็หาข้อมูลต่างๆในต่างประเทศนะครับแม้แต่ในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการพูดคุยนะครับเอามา แลกเปลี่ยนมาถกกันเป็นประเด็นให้เกิดความร้อนแรงเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับกับตัว PlayStation 5 Pro แล้วก็ในทางฝั่ง PC นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคา PS5 Pro เองนะครับราคาระดับน้องๆเกือบจะ 30,000 บาทนี้ไปเอาในทางฝั่ง PC ดีไหมใช่ไหมครับซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่าโอ้โห 30,000 เนี่ยได้มามันไหวเหรอกับการที่จะเล่นตัวเกมระดับ 2K หรือว่าจะเป็น 4K อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น PlayStation 5 Pro นะครับเอ้ยบางเกมมันก็แบบระดับแบบ 4K น้องๆ 30 เฟรมนะครับแต่เข้าเหอะนะครับถึงแม้จะเป็นไม่ใช่สัญญาณแบบ native นะครับใช้เทคนิคของการ upscale ของตัวภาพก็รับกันได้นะครับแต่บางคนบอกไม่ได้มันจะต้องแบบ native native กันมาเลยสิอะไรประมาณนั้นกันไปนะครับแต่ถ้าเรามามองดูสถานการณ์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับว่าทำไมไอ้เจ้าตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยมันชักจะเป็นบ่อนะครับในการที่จะเอามาเปรียบเทียบกับในทางฝั่ง PC มากซะเหลือเกินนะครับผมเองก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองไว้นะครับว่า หลายๆคนมักจะเอาไปเปรียบเทียบกับในทางฝั่ง PC รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับก็เป็นเพราะเจ้าตัวสเปค นะครับของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในเวลานี้นะครับเครื่อง PlayStation 5 Pro นั้นมันถือว่าเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีสเปคที่สูงมากที่สุดแล้วนะครับแซงบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series ไปค่อนข้างที่จะชัดเจนใช่ไหมครับดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะ ผิดแปลกไปแต่อย่างใดนะครับที่จะโดนนำไปเปรียบเทียบกับตัวระบบแพลตฟอร์มที่โดนขึ้นหิ้งกันไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างของการเล่นเกมนะครับกับในทางฝั่ง PC แล้วบวกกับในเรื่องของตัวราคาด้วยที่ตัว PlayStation 5 Pro นั้น ทำราคาออกมาค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคอดีตไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเรียกว่ามันเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่แพงที่สุดในประวัติการเลยก็ว่าได้นะครับประมาณเกือบๆจะ 30,000 บาทในราคาบ้านเราใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ไปเกิดข้อเปรียบเทียบว่าไอ้ราคาระดับนี้เอาไปซื้อ เครื่องคอมพิวเตอร์ประกอบเล่นเกมดีๆสักเครื่องหนึ่งดีกว่าไหม พอมันเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็เลยยิ่งมีการเปรียบเทียบกันไปต่อนะครับว่าเฮ้ยถ้าเอาตัวเงินประมาณ 30,000 บาทเนี่ยไปประกอบเครื่อง PC มาได้สักหนึ่งเครื่องเนี่ยมันจะได้สเปคเทพระดับไหนนะครับก็ต้องบอกนะครับถ้าวัดกันในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์โอเคนะครับในเรื่องของตัวหน่วยประมวลผลนะครับของตัวภาพของตัวกราฟิกหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัว CPU มันแรงมันเหนือกว่าบนตัว PlayStation 5 Pro อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่เรื่องของตัวประสิทธิภาพของการเล่นเกมล่ะ อันนี้แหละมันยังเป็นคำถามอยู่เพราะว่าราคามันยังไม่ได้ฉีกกระโดดมากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นการจัดสเปคคอมพิวเตอร์ในราคาระดับแบบน้องๆสักประมาณ 50,000 บาทแบบนี้โอเคนะครับสเปคต่างๆมันลดค่อนข้างที่จะฉีกขึ้นไปหน่อยแต่พอมาอยู่ในสเปคระดับแบบ 30,000 บาทนะครับผมก็ยังมองว่ามันยังไม่ค่อยกระโดดมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ พอนำมาใช้ในเรื่องของการเล่นเกมในทางฝั่ง PC นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าการรีดประสิทธิภาพออกมานะครับในเรื่องของตัว CPU หรือว่าจะเป็นตัว GPU เองก็ตามนะครับทางฝั่ง PC นะครับอาจจะรีดประสิทธิภาพในการทำงานในการเล่นเกมตัวนั้นๆเนี่ยออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเรียกว่ามันโดนออกแบบมาโดยเฉพาะเลยกับการเล่นเกมใช่ไหมครับดังนั้นถึงแม้ตัวเทคโนโลยีต่างๆจะอยู่ในตัวเจเนอเรชันที่เก่ากว่านะครับหรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยกว่าแต่มันก็สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวเกมนั้นๆถ้าเป็นเกมเกมเดียวกันเอามาให้เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่ามันก็ทำได้ดีไม่แพ้กับตัวสเปคคอมพิวเตอร์ในราคาระดับแบบน้องๆ 30,000 บาทได้ด้วยเหมือนกัน มันก็เลยเป็นข้อถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็บางคนก็จะบอกว่า 30,000 บาทโอเคถ้ามาเปรียบเทียบนะครับกับการ upscale ของตัวภาพนะครับทางฝั่ง PC มันมีความหลากหลายกว่าใช้เทคนิคของการ upscale ตัวภาพได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นของทาง NVIDIA ของทาง AMD ของทาง Intel นะครับแต่ของทาง PlayStation เองก็เรียกว่าโดน config มาแล้วนะครับกับตัว PSSR ของทางฝั่ง PlayStation ของเขาเองใช่ไหมครับมันก็จะมีในเรื่องของตัวความยืดหยุ่นในการ custom นั้น น้อยกว่าในทางฝั่ง PC นะครับแต่ทางฝั่ง PlayStation เองก็บอกนะครับว่า โหของผมจัดการได้ดีกว่านะในเรื่องของเทคนิคของการ upscale ตัวภาพเพราะอย่าลืมว่าสเปคของผมเนี่ยมันต่ำกว่าของคุณนะแต่ในเรื่องของตัว performance ที่รีดออกมาในการ upscale ของตัวภาพนะดูแล้วมันก็พอๆกับของคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นกันไปใช่ไหมครับและในทางฝั่ง PC เองก็ต้องหาข้อ เปรียบเทียบอื่นๆที่มันมีดีกว่าในทางฝั่ง PlayStation 5 Pro ออกมาอีกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการทำงานอย่างอื่นใช่ไหมครับบอกเลยว่าโอ้โหผมจัดสเปคคอมพิวเตอร์มาได้ในราคาแบบระดับน้องๆ 30,000 บาทเนี่ยคุ้มค่าไหนๆนะครับเล่นเกมก็ได้เอาไปทำงานก็ดีนะครับแถมยังหาสตุ้งสตางค์ได้ด้วยอีกเหมือนกันโอ้โหเรียกว่าครอบคลุมไปทุกด้านแบบนี้เรียกว่าคนในทางฝั่งคอนโซลก็ไปไม่เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าโอ้โหมันดีแบบนั้นอ่ะใครมันจะทำได้ล่ะใช่ไหมเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องหาข้อโต้แย้งต่างๆกลับมาใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้กับในทางฝั่ง PC ใช่ไหมครับก็บอกเลยว่าอ้าวตกลงคุณซื้อเครื่องเล่นเกมในทางฝั่ง PC มานี้ซื้อมาเพื่อเล่นเกมหรือเอามาทำงาน มันก็เกิดประเด็นกันอีกนะผมซื้อมาเพื่อเล่นเกมอย่างเดียวนะครับถ้าเล่นเกมอย่างเดียวเอามาวัดกันสิกับราคา 30,000 ถามว่ามันมีปัญหาไหม ก็อาจจะแบบโต้แย้งกันไปนะครับว่าคุณเล่นบนตัว PC เนี่ยเจอบั๊กกันบ้างหรือเปล่านะครับหรือตัว driver เนี่ยก็มีการอัปเดตตลอดเวลาหรือเปล่านะครับหรือบางเกมเนี่ย อาจจะเล่นแล้วมีปัญหาในระหว่างเล่นนะครับหรือเปล่าแต่ถ้ามาในทางฝั่งคอนโซลเรียกว่าปัญหาเหล่านั้นแทบจะเกิดได้น้อยมากๆเห็นไหมมันก็จะมีในเรื่องของตัวประเด็นต่างๆที่ออกมาขิงกันไปหรือว่าบัฟกันไปบัฟกันมานะครับแต่สุดท้ายมันก็จะเริ่มมีทางออกขึ้นเรื่อยๆนะครับและผู้คนเองที่เข้ามาเห็นการโต้เถียงกันระหว่าง2แพลตฟอร์มนี้นะครับเขาก็จะเริ่มที่จะ เกิดความคิดขึ้นมาว่าตกลงไอ้ตัวเราเองเนี่ยมันคือแพลตฟอร์มไหนวะ ใช่ไหมครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเกมเมอร์ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมเองเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่าทุกคนนั้นไม่ใช่ว่าจะสามารถมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มากกว่า 1 แพลตฟอร์มได้นะครับ และผมเองก็เคยบอกแล้วว่ามันเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องนะครับกับการที่จะมีตัวระบบแพลตฟอร์มของการเล่นเกมมากกว่า 1 แพลตฟอร์มนะครับ เพราะว่าเวลาในเวลาตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับไม่ได้มีเวลาที่จะเล่นเกมเหมือนกับในสมัยก่อนๆ เพราะมันมีสิ่งยั่วยวนต่างๆนะครับกับสิ่งบันเทิงต่างๆ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยวางจอย controller หรือว่าคีย์บอร์ดแล้วหันไปเสพตัวเนื้อหาข่าวคราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ก็อย่างเช่นในตัวคลิปดราม่าตัวนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นกับในประเทศไทยของเราเอง หรือว่าทุกคนที่กำลังมาดูตัวคลิปนี้ที่ทางช่อง aconztv นะครับก็ดูดเวลาของการเล่นเกมของเพื่อนๆไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นการที่จะมีตัวเครื่องเล่นเกมมากกว่า1แพลตฟอร์มนั้น มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอย่างแน่นอนนะครับมันก็เลยต้องเลือกเพียงแค่ 1 ระบบในเรื่องของการเล่นเกมนะครับแต่ถ้าคนไหนที่สามารถที่จะมีมากได้มากกว่า 1 ระบบนะครับผมก็บอกว่าอ่ะโอเค คุณก็ถือว่าเป็นเกมเมอร์ที่มีโอกาสและก็มีความโชคดีที่สามารถที่จะมีการครอบครองตัวเครื่องเล่นเกมได้มากกว่า 1 ระบบนะครับแต่ผมเองก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับของการเล่นเกมนะครับเพราะว่าเวลานั่นแหละนะครับคุณแบ่งปันยังไงเหรอที่จะเสพสัมผัสของการเล่นเกมทั้ง 3 แพลตฟอร์มได้ทันนะครับเพราะตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมต่างๆ มันมีออกมาให้เล่นกันแทบจะทุกเดือนนะครับแล้วแต่ละเกมก็ไม่ได้ใช้เวลาเล่นเพียงแค่วัน 2 วันจะจบกันได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับดังนั้นผมเองก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าในการเล่นเกมปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นบนตัวแพลตฟอร์มใด หรือตัวไหนก็ตามนะครับให้ดูนะครับรูปแบบลักษณะการเล่นของเพื่อนๆกันนะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการโต้แย้งกันทั้งฝั่ง PlayStation 5 Pro หรือว่าทางฝั่ง PC มันคือสิ่งที่ดีนะครับมันจะทำให้เหล่าเกมเมอร์คนที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะจะได้เห็นข้อมูลที่ทั้งสองฝั่งนะครับที่เอามาเปรียบเทียบเอาให้เห็นนะครับว่าในแต่ละระบบในแต่ละ ตัวระบบมันมีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยยังไงกันบ้างนะครับซึ่งอันนี้แหละผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวประเด็นของการนำเอามาเปรียบเทียบกันในแง่เรื่องของการเล่นเกม หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความคุ้มค่าของตัวแพลตฟอร์มของการเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 Pro และในทางฝั่ง PC นะครับอันนี้แหละผมเองก็เอาตัวข้อมูลที่มันเกิดขึ้น เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันอีกในประจำของเดือนธันวาคมนี้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าประเด็นต่างๆ เหล่านี้มันจะมีออกมาให้ได้พูดคุยกันแบบอย่างต่อเนื่องอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเกมต่างๆของทางฝั่ง PlayStation 5 Pro นั้น ก็เริ่มที่จะมีการ Optimize นะครับให้ รองรับกับการใช้งานบนตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro มากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงตัวเกมใหม่ๆ ที่จะวางจำหน่ายในอนาคตด้วยอีกนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเป็นเกมของทางค่าย Third Party นะครับ ก็น่าจะมีการนำเอามาเปรียบเทียบระหว่าง 2 แพลตฟอร์มนี้กันอีกต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งฝั่ง PC และบนตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro นะครับ ว่าตัวเครื่องใดมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่า และมีความคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มาทักทายเพื่อนๆกันก่อนประมาณนี้นะครับ พอดีผมเองกำลังจัด โต๊ะกันอยู่นะครับ ก็หยิบทั้งทางฝั่ง PC ทั้งฝั่งคอนโซลแหละ ก็เลยพอมาเห็นในเรื่องของตัวประเด็นนี้เกิดขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความร้อนแรงก็มาสะกิดต่อมให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้กันประมาณนี้นะครับ หน้าอาจจะมืดๆไปหน่อย เพราะว่าผมเองไม่ได้ปรับแสง ผมใช้แสงธรรมชาติบางส่วนนะครับ ก็เลยพระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยไปทีละนิดทีละนิดหน้าผมก็จะค่อยๆมืดลงไปทีละนิดประมาณนั้นนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ